ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ ถนนศรีบูรพากันค่ะ ถนนศรีบูรพาเป็นถนนเลียบการเคหะ อยู่ระหว่างถนนนวมินทร์และถนนเสรีไทย ทั้งนี้ยังเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับถนนรามคำแหงได้อีกด้วย สำหรับที่มาของชื่อถนนศรีบูรพา มาจากนามปากกาของศรีบูรพา นักคิด นักเขียนผู้สร้างสรรค์งานวรรณกรรม และหนังสือพิมพ์ เพื่ออุดมคติ อิสรภาพ และสันติภาพ โดยมีชื่อจริงว่า นายกุหลาบสายประดิษฐ์ ทั้งนี้ทางองค์การยูเนสโกมีมติเป็นเอกฉันท์ประกาศรับรองให้ศรีบูรพา หรือนายกุหลาบสายประดิษฐ์เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผลงานที่โดดเด่นของศรีบูรพา เช่น นวนิยายเรื่อง ลูกผู้ชาย เรื่องสงครามชีวิต และเรื่องข้างหลังภาพ เป็นต้น นายกุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบูรพา ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิริรวมอายุ หกสิบเก้า ปี เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรตินักคิด นักเขียน และนักหนังสือพิมพ์สำคัญคนหนึ่งในเมืองไทย เมื่อมีการตัดถนนเลียบการเคหะ ระหว่างถนนนวมินทร์และถนนเสรีไทย ทางการจึงนำชื่อศรีบูรพามาตั้งเป็นชื่อถนน โดยเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของศรีบูรพานั่นเอง